สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินในรอบเที่ยงเนาะจ้ะมาพ้อกันอีกเช่นเคย มาเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆกันเนาะจ้ะงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางคนดังที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของคนไทบ้าน ต่อด้วยแนวทางของแอดเอื้อยหล่าฝันเป็นจริงแล้วก็ชุดตัดเน้นน้าอ้วนเด้อจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน พี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นกันที่แนวทางของคนไทบ้านกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ19เนาะจ้ะ17มกราคมให้เขา19เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1กุมภาพันธ์2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ซึ่งอาจจะมีอีกมาสัก 2-3 ชุดนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นชุดแรกก็เบิ่งชุดนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทย1กุมภาพันธ์2566ชุด3ตัวที่เพิ่นให้ก็คือ452 514ต่อด้วยชุด2ตัว52 14 15 79และ57เด้อพี่น้องเด้อ452 514 52 14 15 79และ59จ้ะแนวทางของคนไทบ้านก็แคปไว้เบิงจดไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อคันมีมาอีกแอดมินก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิงกันในชุดต่อไปเนาะจ้ะ ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2566ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะจ้ะบ่เข้า เฮาก็มาเบิ่งงวดนี้ต่อเนาะจ้ะ1กุมภาพันธ์งวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนเก้าชุด3ตัวบนที่ให้ก็คือ194 694และ894เน้นให้2ตัวบนแดงๆนั่นก็คือ94จ้า ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อให้วิ่งล่างที่หลัก8วิ่งล่างหลัก8เด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัวล่างที่ให้ก็คือ81 85และ87จ้ะวิ่งบนเก้าวิ่งล่าง8เด้อพี่น้องเด้อ81 85และ87เน้นบน94 เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของฝันเป็นจริงกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย1กุมภาพันธ์2566ก็ได้ให้ชุด3ตัวเม็ดเดียว597ต่อด้วยชุด2ตัว5997และ57เด้อจ้าทวนกันอีกรอบหนึ่ง597 5997และ57แนวทางฝันเป็นจริงของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์จ้า ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดแนวทางของน้าอ้วนนะพี่น้องรัฐบาลไทย1กุมภาพันธ์2566ซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดตัดเน้นๆเนาะจ้ะตัดเน้นมาให้แล้วชุด3ตัวก็คือ879และ480ต่อด้วยชุด2ตัว7997 8008จ้า879 480 7997 8008ตัดเน้นๆมาให้แล้วมักก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อไปหาซื้อ lottery ติดเอาไว้เนาะจ้ะกันพลาดกันตกรถเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแนวทางของคนไทบ้านแอดเอลาฝันเป็นจริงแค่ไปเบิงจดไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า